นักร้องสาวลาล่าอาร์สยาม โสดได้แค่ ห้า วัน ล่าสุดประกาศคืนดีตูนแฟนหนุ่ม หลังโดนเซอร์ไพรส์ง้อชุดใหญ่ คืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยทำเอาแฟนคลับถึงกับตกใจ หลังจากที่นักร้องสาวลาล่าอาร์สยาม ที่เพิ่งประกาศเปิดตัวคบหาดูใจกับแฟนหนุ่ม ตูน หนุ่มมาเซอร์มือกลองของก้องห้วยไร่ ได้มาประมาณ หก เดือนก่อนที่ต่อมาเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้าประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่ม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยสาวลาล่าได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าใครที่มีคู่อย่าพาไปเปิดตัวร้าน แฮชแท็ก สแต็กแดกดับของพี่อีท จบทุกคู่แม้กระทั่งเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ขอคืนอิสระให้เธอ ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างตกใจ เพราะทั้งคู่เพิ่งเปิดตัวหวานได้ไม่นาน ล่าสุดวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาล่าอาร์สยามได้ออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง ลาล่าประกาศคืนดีกับตูนแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังโสดได้แค่ ห้า วัน โดยโพสต์ภาพหวานคู่กับแฟนหนุ่ม ขณะที่ตัวเองกำลังถือดอกกุหลาบสีแดงช่อโต พร้อมระบุว่าที่จริงวันนั้นที่โพสต์ไปว่าเลิก เพราะคิดว่าเลิกกันแน่ๆ เพราะลูกหมีนางไม่เคยมีความโรแมนติกให้เราเลย แล้วมีอะไรหลายอย่างที่เราชอบเอาแต่ใจตัวเอง และอีกหลายๆอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน จนคิดว่าปล่อยเขาไปดีกว่า แต่วันนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้ในสิ่งที่ลูกหมีเขาทำให้วันนี้ ลูกหมีเขาเซอร์ไพรส์ง้อปิดพูลวิลล่าง้อร่วมวางแผน แฮชแท็ก ยาโล ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นคึกคัก ขอบคุณ ไอ จี ลาล่า underscore big flower